ยังอยู่อียิปต์อยู่เลยว่ะ มันจะให้เราออกไหมวะ quest ใหม่ ด่านที่9นี่อะไร นี่ต้นไม้ใหม่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้มันจะเป็นต้นไม้ที่กินสุสาน เนี่ยเรา อ๋อ นี่บอสนี่หว่า อ๋อ ไม่น่าแม่ง มาโคตรเยอะเลย รดน้ำต้นไม้ ให้กลับไปทำไมอ่ะ ไม่เรากลับไปที่สวน สวนดอกไม้ รดน้ำต้นไม้เหรอ ได้อะไรใหม่วะ อ๋อ ได้ sunflower รถ โหเฮีย <laughs> 1 ชั่วโมง <laughs> โอ้ย ให้เพชรมาเว้ย ให้เพชรมา ก็ให้กูใช้ให้หมด ไม่กูเก็บเลยที่มันให้มาใช่ไหม อีกรอบ มันก็จะมีเหรียญทอง ก็เหลือ4เท่าเดิม what get free plant food when โอเค ออกไป เป็นอันนั้น วุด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 โอเค มาด่านนี่แหละ เอา อันนี้ก็ น้ำแข็งแม่งดีว่ะ แล้วก็นี่ ระเบิดค่อยทีหลังแล้วกัน มั้ง แต่ระเบิดมันฆ่าเลยไง วางกัน อันที่9อ๋อ นี่โบนัส อ๋อ ที่เราอัพ อ๋อ เข้าใจละ ทุกครั้งที่วางมันจะเพิ่มให้นี่หว่า เย็ด โคตรดีอ่ะ ที่เราให้อาหารมันจะบูสต์ให้เราอย่างนี้ใช่ป่าวแชท ใครเคยเล่นมาบ้าง เอาเฮียกดผิด <laughs> ไปกดไอ้รูปดวงอาทิตย์ โอเค เพิ่ม speed ดีกว่า แม่งได้มาเร็วหน่อย โอเค เอาตัวนี้ออกมาด้วย แม่งยิงระเบิดได้ เอาตัวยิงระเบิดออกมา แป๊บ เฮียตัวนั้นแม่งเผาไฟแน่เลยว่ะ มันจะพ้นไหมเนี่ย ตัวข้างบนเนี่ย โอเค ตายแล้ว พ้นว่ะแชท วาง ให้ดอกไม้ เก็บ เฮ้ยนี่แม่งก็อยู่นะเว้ย เฮียต้องรีบวางนั่นแหละ เอานี่มันกินอ่ะระเบิดตู้มเก็บเรียบ เดี๋ยวเอามันฝรั่งวาง ปืนเพียบเลยว่ะว่าไอ้เหี้ยโอ้ย มันฝรั่งต้องวางตรงนี้ไม่งั้นแม่งแดก ประกาศกู ผ่านโอ้โหโคตรไว ไอ้ตะกี้แม่งสู้บอสโคตรนานโคตรแบบ จริงจัง เอาไปด่านต่อไปเหรอ เราต้องเอาอันนี้ว่ะแล้วก็นี่ นี่ เอาอันนี้ดีปะวะไอ้ที่มันกิน จะดูยังไงเนี่ย มันมีกี่อันวะเนี่ยโอ้โหเฮียแม่ง เอานี้แล้วกันเอานี้ออกเอานี้ใส่ มันได้กินสุสานไปเนี่ยมันต้องมาขวางทางเวลาเราเนี่ย ยิงอ่ะ เอาทำไมไม่มีนั่นออกมาแล้วอ่ะ300สงสัยโบนัสจะหมด มาแล้วมึง บรรลัยแล้วแชท ยิงเลย นั่นไงเฮ้ยแดก แม่งกินไปโอเค ใช้ได้ใช้ได้ work ยิงแม่งไปไม่มีตัวระเบิดไม่มีตัวแช่แข็งแล้วตอนนี้ก็ ใครตัวมันใช่ไหม ให้ประกาศยิงข้ามก่อนตอนนี้ไอ้สุสานแม่งยังพังไม่หมดเลย ต้องให้ประกาศยิงอ่ะ ใช่มันใช่ประกาศปะวะ น่าใช่ เฮียตรงนี้ไม่มีใครเลยครับเยดโดแม่งเอาไอ้นั่นกูไป point มึงคิดไงเอา point กูไปเนี่ยเฮ้ย ลืมเรื่องนี้แม่งมีตัวนี้ไอ้ซ่าเกือบมอง แต่เรายังไม่มีตัวมุมบูมแมลงเลยว่ะ บูมแมลงกูยังไม่มี แรงบูมแมลงบูมแมลงไอ้เหี้ยนี่อะไรเอ้ยมันเรียกสุสานได้โคตรบัดซบเลย เราควรที่จะใช้ระเบิดได้ยังวะแชทหรือว่ายังทนทานอยู่ไอ้เหี้ย กัน ไอ้เหี้ย ไอ้นั่นแล้วอะ <laughs> ต้องแดกแล้วมั้งเนี่ย มันฝรั่งกูแล้วครับ ไปแล้วปะมี2อันละ เพีย2อันนะ2อัน เพียโอเคเรียบร้อยเอามันฝรั่งวางไว้ที่เดิม แดกตรงนี้ซะ ตัวเขียวๆแม่งไม่มีแล้วอ่ะอยู่ไหนหมดวะเนี่ย จะบอกกูต้องจ่ายซื้อพลังไอ้ข้างล่างอันเนี้ยเปลืองมากโคตรแพงอ่ะ เฮียแม่งเรียกนั่นออกมาโคตรส้นตีนเลย เดี๋ยว อย่าเพิ่งแดกมันฝรั่งกูครับ ทำลาย เอาเฮียแล้วข้างบนข้างบนบรรลัยแล้วแชท ข้างบนนี่เริ่มบรรลัยแล้วแม่งมาเกลื่อนแล้วไอ้สีเขียวนั่นน่าเอามากเลย เฮียแม่งเรียกมาเพิ่มทำลายทิ้งทำลายทิ้ง อ๋อสีเขียวทำลายสีเขียวเย็ดโอ้ไม่จัดทำลายแม่งให้หมด สีเขียวมีอีกไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหชีวิตกู แชทเหมือนกูจะไม่รอดว่ะไอ้สัตว์ แม่งแดกนั่นไม่ทันกูต้องใช้พลังกันมั้งเนี่ย เหมือนจะรอดว่ะเดี๋ยวไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่ไหวละ ตรงนี้ไม่รอดแล้วบรรลัยแล้วแชทเหี้ยแล้วครับ ต้องใช้แล้วเหี้ยเอามันออกไป ต้องจ่ายต้องยอม ไปไกลไปไกลให้หมด ไอ้เหี้ยมาเยอะมาก โอ้ ไม่มีระเบิดแล้วส้นตีนมากไม่มีน้ำแข็งอ่ะ เราได้ดอกไม้ดิจากที่สวน ดูกัน มาจากสวน อ่ะเข้าสวนไอ้เหี้ยรอยแม่งโหลดเนี่ยกดไม่ติดจาน11แล้ว ได้ดอกไม้แล้ววะ อ่ะได้ให้มันเสร็จเรียบร้อย ไม่กูไม่จ่ายนี่พึ่งอะไรอ่ะ วัด ให้พึ่งมาโปรยเกสรเอ้ย อะไรวะสูตรน้ำผึ้งเหรอ แค่นี้โอเค ต้นอะไร เดี๋ยวก็ได้โบนัสใช่ไหมแม่งให้แต่จ่ายเพชรว่ะเรียกเงินกูตรงนั้นเลยบัดซบสิ้นดีเลย โอเคนะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อเกมนี่นะ